อย่าบอกความต้องการของคุณ อย่าบอกความลับทางธุรกิจให้กับ ใครที่คุณไม่ได้รู้จัก ไม่มีความ ลึกซึ้งแล้วไม่เข้าใจในเรื่องที่คุณทำเลยนะคะ คุณควรที่จะปรึกษาหรือคุณควรที่จะหานะคะ ทีมงานหรือคนที่ไว้ใจได้ เป็นผู้เชี่ยวชาญ เป็น partner เป็นกูรูที่ข้างกาย คู่คุณคู่ใจคุณเท่านั้น เรื่องนี้สำคัญนะคะ เพราะว่าความลับทางธุรกิจ มันแพร่งพรายออกได้ง่ายๆ พูดง่ายๆคือมีคนขโมยไอเดียของคุณ มีคนเอา สิ่งที่คุณคิดในหัว แต่คุณก็ดันไปพูดออกไปแล้วเขาก็เอาไปต่อยอด เรื่องนี้สำคัญนะคะ แล้วหลายคน ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังพูดไอเดียเงินล้านออกไป นะคะ เรื่องนี้คุณต้องแม่นยำนะคะ